รู้ไหมว่าอะไรคือกุญแจสำคัญสู่การลงทุนในกองทุนรวมอย่างมั่นใจ ไม่ใช่แค่กราฟสวยๆ หรือผลตอบแทนสูงปรี๊ด แต่คือหนังสือชี้ชวนที่หลายคนอาจมองข้าม ก่อนจะกดซื้อกองทุนไหน มาดูกันว่าในเอกสารสำคัญนี้มีอะไรที่จะช่วยให้คุณเข้าใจสิ่งที่คุณกำลังลงทุนอย่างแท้จริงซ่อนอยู่บ้าง สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Moneyverse จักรวาลการเงินครบวงจร และนี่คือคู่มืออ่านหนังสือชี้ชวนกองทุนที่คุณต้องรู้ ว่าแต่หนังสือชี้ชวนมันคืออะไร เราต้องมาทำความเข้าใจกันก่อนนะครับ หนังสือชี้ชวนคือข้อมูลสำคัญที่นักลงทุนควรรู้และทำความเข้าใจก่อนเริ่มลงทุนให้กองทุน เป็นเหมือนแผนที่นำทาง ให้คุณรู้จักกองทุนอย่างลึกซึ้ง ซึ่งจะสร้างความมั่นใจในการตัดสินใจลงทุนที่ถูกต้อง สิ่งที่คุณจะต้องรู้ในหนังสือชี้ชวนนะครับ ก็จะมีข้อมูลทั้งหมดเนี่ยอยู่ด้วยกัน 8 ข้อ ดังที่เห็นในรูปนะ ทั้งหมดเนี่ยเพื่อวิเคราะห์ความสามารถในการบริหารจัดการกองทุนและความเสี่ยง เดี๋ยวเรามาไล่กันเป็นข้อๆไปเลยนะครับ ข้อ 1 ประเภทกองทุนและนโยบายการลงทุน สิ่งที่เราต้องทำความเข้าใจเลยคือเรากำลังลงทุนในอะไร เช่น หุ้น ตราสารหนี้ อสังหาริมทรัพย์ รู้ว่ากองทุนใช้กลยุทธ์แบบไหน เราพูดไปหลายครั้งแล้ว เชิงรุกหรือ Active หรือเชิงรับ Passive นะ เพื่อให้มั่นใจว่ามันสอดคล้องกับเป้าหมายและความเสี่ยงที่คุณรับได้ ข้อมูลสำคัญที่เราจะต้องดูอีกข้อหนึ่งคือข้อมูลทั่วไปของกองทุน วันที่จดทะเบียน บ่งบอกถึงอายุและความน่าเชื่อถือของกองทุน นโยบายการจ่ายปันผล จ่ายปันผลหรือไม่เป็นผลต่อกระแสเงินสดและผลตอบแทนรวมที่เราจะได้อายุของกองทุน ยิ่งนานยิ่งมีข้อมูลให้วิเคราะห์มาก ชื่อผู้จัดการกองทุนควรมีความรู้ความสามารถและประวัติที่ดี 3. ผลการดำเนินงานย้อนหลัง ให้วิเคราะห์ผลการดำเนินงานเนี่ยเทียบกับดัชนีชี้วัด Benchmark นะ กองทุนเนี้ยทำได้ดีกว่าตลาดหรือไม่ ค่าเฉลี่ยของกองทุนประเภทเดียวกัน กองทุนที่เราสนใจเนี่ยโดดเด่นกว่า คนอื่นหรือไม่ ทั้งนี้มันจะช่วยประเมินศักยภาพและความสม่ำเสมอของกองทุนในอดีตได้ ข้อมูลสำคัญอีกตัวหนึ่งที่ขาดไปไม่ได้เลยคือระดับความเสี่ยง ตรวจสอบระดับความเสี่ยงของกองทุนเพื่อให้แน่ใจว่าเหมาะสมกับระดับความเสี่ยงที่คุณรับได้ อีกอันหนึ่งที่ขาดไม่ได้เลยคือคำเตือน ควรอ่านคำเตือนพิเศษสำหรับความเสี่ยงเฉพาะที่อาจเกิดขึ้นกับกองทุนนั้นๆ ทั้งหมดทั้งมวลคือสิ่งที่สบายใจ มันเป็นความสำคัญที่สุดในการลงทุนของคุณ ถ้าลงทุนไปแล้วรับความเสี่ยงได้น้อย แต่กองทุนคุณอยู่ในระดับความเสี่ยงสูง คราวนี้คุณก็จะไม่ค่อยสบายใจในการลงทุนนั่นเอง ข้อมูลต่อไป การสั่งซื้อหรือไถ่ถอนหน่วยลงทุน จำนวนเงินขั้นต่ำ ที่ต้องใช้ในการซื้อหรือไถ่ถอน ระยะเวลาในการได้รับเงินหลังจากส่งคำสั่งไถ่ถอน เวลาทำการรอบการซื้อขายกองทุนของคุณเวลาเท่าไหร่ สิ่งเหล่านี้จะส่งผลต่อสภาพคล่องและการวางแผนการเงินของคุณได้นะครับ 6. ค่าธรรมเนียมการขายและรับซื้อคืน ค่าธรรมเนียมการขายจ่ายเมื่อซื้อหน่วยลงทุน ส่วนค่าธรรมเนียมการรับซื้อคืน จ่ายเมื่อขายคืนหน่วยลงทุน ประเมินผลกระทบด้วยว่าค่าธรรมเนียมเหล่านี้คือต้นทุนที่ลดทอนผลตอบแทนโดยรวมของคุณนะ ข้อ 7 อัตราผลตอบแทนที่คาดหวัง ให้ดูว่ากองทุนให้น้ำหนักกับสินทรัพย์อะไร และมีการกระจายความเสี่ยงอย่างไร อันนี้เป็นการประเมินและประมาณการผลตอบแทนที่จะได้ภายใต้สมมติฐานต่างๆ ช่วยให้คุณตั้งความหวังให้สมเหตุสมผล เราจะไม่ฝันลมๆแล้งๆ เวลาเราลงทุนในกองทุนนะ สุดท้ายครับ สถิติสำคัญของกองทุน ข้อมูลเชิงสถิติต่างๆนั้นจะช่วยวิเคราะห์ความสามารถในการบริหารจัดการกองทุน รวมถึงประเมินความเสี่ยงที่ซ่อนอยู่ และความผันผวนของกองทุนนั้นๆ การทำความเข้าใจหนังสือชี้ชวนคือการติดอาวุธทางความรู้ให้กับตัวเอง นอกเหนือจากที่กล่าวมา อย่าลืมอ่านและทำความเข้าใจข้อมูลอื่นๆ ให้ครบถ้วนก่อนตัดสินใจลงทุนเสมอ คุณกำลังสนใจอ่านหนังสือชี้ชวนของกองทุนไหนเป็นพิเศษ มาพูดคุยกันในคอมเมนต์ใต้คลิปนี้ได้เลยครับสำหรับในตอนหน้าจะเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้นทำไมไม่กด Subscribe และสั่นกระดิ่งทิ้งไว้ดูล่ะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ